เมื่อเช้าตอนระหว่าง รอสีทำงานให้แม่ส่งทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน และตอนนี้ระหว่างรอน้ำยาดัดทำงานแม่ส่งต้องทำปลาร้าให้กูกิน
ทำน้ำปลาร้าแล้วก็ปลาทอดลูก
โอ้โหป้าแม่เสกเลยเหรอ
แม่เสกคาถาแม่เตรียมไว้พร้อมว่าบอยมาเกิดก๋วยเตี๋ยวไม่อิ่ม
แต่ปลาร้าแม่ก็บอกเป็นปลาร้าแบบที่เขาไม่เคยทำให้ใครกินเลยนะ
ได้มีหมู
เออ
มีกุ้ง
เออ
มีปลาใส่ไปในนั้นเสร็จลองดูลูกอร่อยไหมเดี๋ยวให้บอยลองชิมอยู่เป็นคนแรก
เออ เอาไม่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 
ไม่ไม่เป็นไรต้องลองสิลูกจะได้ว่ารู้ไหมว่าอร่อยหรือไม่อร่อยจะได้ลองกินดู
อืม อืมเราก็ให้แม่ลงทำกับข้าวถ้าไอ้อาร์ตมันรู้ไอ้อาร์ตมันด่าแล้วเนี่ย
มันไม่ไม่กล้าด่ามึงหรอกเพราะว่าเขาก็ชอบมึงบอย
เอาเหรอ
ใช่บอยบอยน่ารักแม่ถ้าพี่บอยมาเต็มที่ไม่ได้มาเต็มที่หรอกกูเนี่ยเต็มที่
<laughs> ไม่ได้แบบขอร้องนะคะทำเองเลยเฉยเลยอ่ะ
ถ้าอยากให้ได้กิน
อือหือ โอ้โห
เดี๋ยวจะมีกุ้งมีหมูสับไปในนี้แล้วก็ พริกโดดๆใช่
อือหือพี่ขี้หนูสวนนะเนาะ เป็นคนที่อยู่ไม่สุขเลยบางคนเขาทำผมเขาก็ต้องอ่านหนังสือ
ไม่ไม่แม่
ก็สีบดารานินทากันไปอย่างนี้มันทำกับข้าวอ่ะ
ใช่ทำข้าวอยากให้อยากให้อิ่มนะ
เวลาแม่ซื้อปลาร้าแม่ซื้อปลาร้าที่ไหนอ่ะ
ซื้อปลาร้าตลาดเป็นปลาร้ากับปลากระดี
ปลากระดี
ใช่
ปลากระดีมันอร่อยยังไง
มันปลากระดีนี่น้ำมันจะขาวถ้าปลาอื่นดำปลากระดีแพงกับเพื่อน
อ๋อ ไปพูดถูกไหมปลาร้าเนี่ยมีปลาร้าอีสานปลาร้าภาคกลาง
เออ
อันนี้เราใช้ปลาร้าภาคกลาง
ใช่ปลาร้าภาคกลาง
เขาบอกปลาร้าอุทัยปลาร้านครสวรรค์อร่อยถูกไหม
อืม สุพรรณอร่อยมาก
อ๋อเหรอ
ปลาร้าสุพรรณอร่อยจริง
อ๋อแม่ซื้อสูตร
มันหอมแต่ปลาร้าของเรานี่มันไม่หวานมันเป็นธรรมชาติล้วนๆใช่
อ๋อคือมันไม่ปรุงมา คุณมอนโดนใช้แกะหอมเหรอคะ
อืม
โอ้โห ยายส่งใช้อ่ะเนาะ
แกะหอม
ใช่
อืม
ให้คนต้องทำ
อืม
ก็เถียงกัน
พ่อกล้าเถียงเขาเหรอ
เราเราไม่ผิดก็เถียง
อ๋อเราเถียงด้วยเหรอ แล้วเขาว่าไงพอเถียงแล้วเขาว่าไง
เขาก็ไม่ว่าไง
แล้วพ่อก็ไปด่าเขาข้างนอกบ้าน
นั่นเพื่อนบ้านมันแกล้งเพื่อนบ้านก็แกล้งไง
จ่อแกล้งแม่
อืม
อืม
เพื่อนบ้านบอกว่ามันเห็นผัวผัวกูด่าใครก็ไม่รู้
<laughs> ด่าอยู่ไหน
ด่าอยู่ที่ถนน เห็นด่าอีจงอีจง <laughs> ไม่เสียง
ไม่ไม่เถียงในบ้าน อ่า เดินเอาไว้หน้าบ้าน
เออ
ไปยืนด่าอยู่ตรงไหน
อยู่ด่าหน้าบ้าน
พ่อตามใจเหรอ
ก็เรื่องเขาแต่บ่นกันนะบอกเหนื่อยก็อยู่เฉยๆแล้วมั่ง
อ๋อบางทีทำงานแล้วบ่นทำไปบ่นไปพ่อก็บอกว่าบ่นก็หยุดสิ
อ่าอ่า อ่า
จะทำทำไมอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
แต่ทำแล้วก็บ่น แต่เขาไม่ได้บ่นพ่อไงเขาบ่นคนอื่น
อืมเขาบ่นทั่วไปอ่ะบ่น
อืม
อันเนี้ยแต่นี้เขาก็บ่นให้พ่อฟังไง
บ่นเก่ง อ๋อคือบ่นคนอื่นแต่เราฟัง
อ่า
แม่ส่งนี่คือขยันเนาะ
เขาขยัน
หาเงินเก่งไหม
เขาเออเก่งเขาอยากได้ตังค์อ่ะแต่เขาเขาไม่ค่อยหยุดอ่ะเพราะ
เออ เออ
เขาเคยจนมาก่อนอ่ะ
อ่าไม่หยุดเลย
เคยไม่มีมาก่อนอะไรเขาก็เอาทั้งนั้นใครจ้างทำอะไรอะทำได้ทำหมด
อืม
ก็ไปกันที่ก็ไปกันสองคนช่วยกันทำถางหญ้ามั่งตัดหญ้าเก็บขยะอะไรเอาหมด
อืมนี่แปลว่าพ่อมีเมียดีไหม
ก็ดี
เลือกถูกไหมเลือกถูก
<laughs> เลือกถูก
แล้วอยู่ดีแม่เขายอมอยู่กับพ่อได้ไง
ไม่รู้เขา ทีแรกเขาบอกว่าเขาไม่ได้รักหรอกเขาสงสาร
สงสารพ่อเหรอที่จีบเขาเนี่ยเหรอ เราพูดอย่างนี้ทำไงเนี่ยเขาสงเขาไม่ได้รักเราเขาสงสารนะ
สงสารมากก็รักนะ
อ๋อพ่อพ่อมองเป็นเรื่องดี
ครับ
อืม นี่อะไรนี่หม้อนี่อะไร
มาเลยลูกอันนี้ปลาร้าลูก
โอ้ย ปลาร้าเหม็นๆจะกินได้ปะก็ไม่รู้
อุ้ยไม่ต้องกลัวไอ้ที่ของเหม็นนั่นมันของอร่อย เหม็นเหม็นน่าอร่อยมากลูก
นี่คือแม่เอากะทิใส่ไปในปลาร้าเหรอ
เรียบร้อยแล้วแม่หลุนแล้วถึงจะใส่กะทิคือเนี่ยแม่เคยทำเลี้ยงพระพระไม่เคยฉันพอลองมาฉันของแม่แล้วเอ๊ะทำไมไม่เคยไม่เคยไม่เคยกินเลย
โยมไม่เคยถวายเลย
ใช่เขาเลยมาลองกินก็อร่อยอยู่เออ
อร่อยอยู่แปลว่า
พอที่จะอร่อย
<laughs> สูตรของแม่ส่งก็คือใส่อะไรบ้างหมูสับ
ใช่ ใส่หมูสับด้วย
ใส่ปลาร้าใส่กะทิ
ใส่ปลาร้าใส่กะทิแล้วก็ใส่ปลาโขกไปแล้วเนี่ย
อ๋อนี่มีปลาด้วยเหรอ
ใช่มีปลาโขกไปแล้ว
อ๋อมีเนื้อปลาโขกไป
ใช่
โอ้โห
แล้วก็มีหอมใส่ใส่หอม
ยายส่งก็
กินได้เลยลูกอยากกินอะไรมึงหยิบเอา
ยายส่งก็คือจะสวยหรือไม่สวยก็คือเข้าครัวได้หมด
ได้หมดลูก
โอ้ยยายส่งทุ่มทุนไว้ใช้กุ้งสองโลเลยโว้ยใช้กุ้งขาวสองโลเลย
เออไม่ต้องกลัวเนี่ยเต็มใจทำให้กินเลยลูก
โอ้โห สุดๆ
ไหนหมูสับอยู่ที่ไหนวะลูกหยิบมาให้แม่
หมูสับอยู่ไหนหมูสับอยู่ไหน มาแล้วหมูสับ
มาเลยลูก
พอไหมนี่
ไหนอะ
ทีมงานพี่บอยสับนะคะ
ดีมากสุดยอด
เออ เออ
ใช้ได้แล้วลูก
เออ
ได้ได้ได้ดีมากเลยลูก
เนี่ยแม่มีลูกสาวจะดีนะคะมีลูกชายมันไม่สับหมูให้แม่
เออใช่มันไม่ยอมสับให้แม่
เฮ้ยแต่กูว่าเมนูนี้อร่อยพอเครื่องถึงจะส่งให้เครื่องถึงมากก็คือหมูก็คือเต็มนะไหนจะกุ้งอีกก็เต็มไปอีกโอ้โห
ใช่ มันต้องให้สุดลูก
เมนูนี้เขาบอกว่า อาร์ตเอ็มฟลุก
ไม่เคยได้กิน
เหรอเบสอะไรไม่เคยได้กินเลยแต่วันนี้บอยจะได้กินอ่ะเนาะ
ไม่เคย ได้กินฝีมือแม่โดยที่ว่าไม่เคยไปกินที่ไหนมา
อืม แม่ใส่กุ้งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใส่ไปเถอะลูกเพราะว่ากินกันหลายคนกินในมันถึงกุ้ง
โอ้โห ให้ถึงอกถึงใจไปเลยเนาะ
ใช่
วันนี้วันนี้คุณส่งอารมณ์ดีใช่ไหมคะ
ใช่สวยอ่ะเพราะว่าบอยทำความสวยให้แม่ไง เออ
น่ากินเวอร์แม่กลิ่นคือตอนคนนี้คนที่ดูอยู่อยากจะบอกว่าเฮ้ย มันคือกลิ่นมันดีมากปลาร้ากะทิแล้วหอมแดงเนี่ยมันคืออะไรที่เข้านะแม่เนาะ
ใช่มันเข้ากันดีลูก
แม่
จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆเต้าเจี้ยวหล่นแต่เราไม่ได้ใส่น้ำตาลเท่านั้น
อ๋อแล้วเราก็ไม่ต้องใส่น้ำไอ้มะขามเปียกด้วยใช่ไหมแม่
แม่ใส่ไปหน่อยหนึ่งก็เปรี้ยวมากก็ไม่อร่อย
อ่าโอเคส่ง
เฮ้ยสายอะไรวะเนี่ยมันไปตกกางเกงในกูแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่อย่าเข้าไปในร่องตูดก็พอแม่ไม่อ่ะไม่
ไม่เหม็นมึงจะมาบ่นนะเว้ย
อะไรอะไม่ยายส่งอยู่ร่องตูด
เฮ้ยเหี้ย เนี่ยมึงดูไม้เนี่ยอยู่ที่ตูด เฮ้ยกางเกงในเป้าขาดป่ะ
เอาไว้ตรงนั้นเอาไว้ตรงนั้นซุกไว้ในกางเกงในยายส่งเนี่ย
เออ
นี่อะไรทำอะไรอ่ะ
กระเทียมไง
เป็นครัวที่ทำง่ายมากเลยเนาะยายส่ง
เออแม่ไม่เรื่องเยอะลูกมาได้กินไวแป๊บเดียว
คือแต่งตัวสวยแล้วมาทำกับข้าวอะไรอย่างนี้แล้ว
อ่ะ มาแล้วแต่กูกูชอบแบบนี้อาหารอร่อยมากเดี๋ยวดู
โอ้โหแล้วแต่กูไปอีก
ใช่แล้วเดี๋ยวถ้าแดกไม่ได้ถ้ากูช่วยไม่ได้นะ
<laughs> แดกไม่ได้ก็โดนโดนด่าอีกว่ามึงแต่งตัวสวยเองใช่ไหม
เออ ใช่
แม่น้ำทำไมน้ำมันมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
เออนะมึงใจเย็น
หน้าแม่กูสวยๆแต่งอยู่สามชั่วโมงโอ้โห
อืมเป็นไง
มาเยิ้มแยะอยู่ตรงเนี้ย อือหือใส่ไข่ไม่ยั้งเลย
เอาไปลูกใส่ไข่ไปเยอะๆลูกผัวเก่าเลี้ยงเป็ด
ผัวเก่าเลี้ยงเป็ดแล้วผัวใหม่อ่ะผัวใหม่อ่ะ
ผัวใหม่ไม่รู้ทำอะไรไม่รู้น่ะ
<laughs> โอ้โหอ่ะอ่ะใส่ไข่แล้ว อือหือแม่ happy หนูก็ happy
ใช่
ขณะนี้เนี่ยจะหกโมงเย็นแล้วนะคะทุกคนก็คือหิวโหยมากทีมงานทั้งรื่นรมย์ทั้งทีมงานลูกยายส่งกูว่าแฟนเพจเห็นเนี่ยด่ากูนะว่าเอายายส่งมาแบบทรมานดูซิแต่งตัวสวยเนี่ยชุดนี้ยายส่งพร้อมนอนแล้วนะ
ใช่กูพร้อมนอนกับพ่อมึง
ว้า มันเป็นอะไรกันนักหนาวะเดี๋ยวก็นอนกับพ่อนอนกับพ่อเออพูดสี่ห้าหนแล้ววันนี้โหยหาเหรอ
เพราะพ่อมึงไม่เคยมาหา
ฮะ
เพราะไม่เคยมาหาเขานอนเขาคนเดียวสบายใจ
เอาเหรอเขาไม่เคยนอนกับแม่เหรอ
อุ้ยเขาไม่ได้นอนกับแม่นะ
คุมดีหรือเปล่า
โอ้ยพ่อไม่ไปไหนแล้ว
อ่าเอา เออแล้วถ้าเกิดวันนี้เขาเห็นแม่ในสภาพแปลงโฉมแบบนี้เขาจะว่าไง
เขาก็จะบอกว่าสวยจังเลย
ไปกินกันบนโต๊ะค่ะไปกินกันเลยว่าแม่ส่งทำอร่อยไหมวันนี้อ่า และนี่คือเมนูที่แม่ส่งทำขอบคุณพวกเรานะคะ ทีมงานพาแคเบซี่ที่วันนี้มาแปลงโฉมให้แม่สวย และเมนูวันนี้นี่ค่ะปลาร้าปลาราดพริก ผัด ผักกาดขาวผัดไข่ที่แม่บอยชอบนี่แม่ส่งบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่แม่บอยชอบ
ใช่แต่
มีไข่เจียวมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเธอนี่คือครัวบ้านแม่ที่แท้จริงค่ะสมกับแล้วที่เขาตั้งชื่อบริษัทแม่ว่าบ้านแม่กรุ๊ปเนอ
ขอบใจมาก
และนี่คือความสุขของพวกเราแม่
ๆใช่แม่แม่อยากให้บอยได้กินกินเลยลูกเนี่ยอันเนี้ยแม่บอกเลยให้ลองดูอร่อยไหม
นี่คือเมนูที่บอยจะกินก่อนเป็นเมนูแรกของวันนี้
ใช่แล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่เปรี้ยวลูกมามะนาวบีบ
ขอบคุณแม่นะที่แม่ตามโซเชียลหนูแล้วแม่ก็ทำการบ้านมาว่าบอยมันชอบกินผัดผักใส่ไข่
อืมแต่จะถูกปากเปล่าไม่รู้ลูกกินไปเถอะลูกแม่อร่อยก็ต้องขืนใจกิน
อร่อยมาก
อร่อยป่ะอุ้ยน่ารักมากกินเลยลูก
อืมอร่อยมาก
ไอ้นี่
อืมอร่อยจริงเฮ้ย
เอากินเลยลูก
แม่
ทำไมอ่ะ
อร่อยเกิน
โอ้ย
ขอบคุณนะแม่อร่อยจริง
อืมอยากให้บอยกินกินเถอะลูก
อืม
แม่ก็ขอบคุณบอยนะลูกนะ
อืม
ที่ความสวยของแม่เนี่ย
นะ
จากบอยเลยที่เขาพามานะลูกน่ารักมากเลยชอบผมมากจริง
เนาะ อืม ปลาร้าลูกโดด ไม่รู้โดดเปล่าไม่รู้ลูกโดดไม่โดดแต่บอยโดดแน่ถ้าบอยเจอเข้าไปไปดูผักเขาสิคะจานเล็กๆนี่แม่เรียกผักคอสใช่ป่ะนี่เรียกผักคอสป่ะ อืม
แม่ไม่บอกหรอกแม่จะเอาแม่หยิบเลยเพราะกูเรียกไม่ถูก
อืมแม่ โอ๊ย ปลาร้าอร่อยมาก
อร่อยไหมลูก นี่เนี่ยแม่ไม่เคยทำให้ใครกินลูกยังไม่ได้กินเลยนอกจากที่มากันนะลูกและบอยนำติมา
อือหือ แม่
อะไรครับ
อร่อยมากหนูชอบรสนี้รสที่ไม่หวานมากบางทีเขาใส่กะทิปุ๊บเขาจะมีน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายเยอะ
ใช่เขาใส่น้ำตาลแต่ของแม่ไม่ได้ใส่
ดีมาก
แปลกๆไม่มีใครทำนะลูก
มีความสุขมากอาหารเธอมันอร่อย แม่
แม่ก็ขอบใจจริงๆบอยบอกอร่อยนี่ก็ชื่นใจแล้ว
ทำไม ไม่ทำไมเยต่งทำกับข้าวอร่อยไปหมดเลยอะ
แม่ทำง่ายๆลูก ไม่ได้ยากเย็น ง่ายสุด
อืม รสชาติถึงใจอะคำว่าถึงใจคือ มันถึงหัวใจอะมันง่ายกินแล้วมันอร่อยอะ อร่อยมาก
อันนี้จะออกหวานหน่อยลูก
อ่านี่ปลาใช่ไหม
ใช่ โอ้น่ารักมาก
อืมดี มันไม่ออกมันออกหวานก็จริงแต่ว่ามันมีความหอมพริกแห้งของแม่
ใช่แม่แต่พริกแห้ง
ทำไมหนูกินหนูรู้เลย
ชัว
ปลาร้ากินกับหมูกรอบเอ้ยหมูอะไรนะเขาเรียกอะไรน้ำพริกกากหมูของแม่ดี
น้ำพริกกากหมูลูก
พวกเราอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เห็นไหม
อร่อยแค่นี้แม่ก็ชื่นใจแล้วลูก ถ้าเกิดผ่านไปผ่านมานะ
อืม
โทรศัพท์แวะได้เลยลูก
พาเพื่อนแวะมาอีกไหมแม่
ฮะ
พาเพื่อนแวะมาด้วยไหม
โอ้ยมึงเอาน้อยๆหรอกก็ได้
วันนี้มาเซตใหญ่นะแม่
เออแม่ก็ขอบคุณทุกคนขอบใจทุกคนลูก
แม่
อืม
พรุ่งนี้มาส่องรถบัสทำไง
สองรถบัสต้องบอกล่วงหน้าแม่ก่อนแม่ก็ทำเลี้ยงได้ เจ๊ง
เดี๋ยวส่งก็ตู้เหรอส่งรถบัสอ่ะ
แม่จะบอกก่อนเนี่ยพูดแล้วขนลุก
เออไง
แม่เคยนะ มีเด็กเรียนหนังสือแต่แต่แม่พ่อมันตาย
อืม
พ่อมันตายแล้วไม่มีอะไรเลยอะไรก็ไม่มีตังค์ก็ไม่มีมึงเชื่อไหมพลังจิตแม่บอกใครมีแต่คนมาช่วย แต่แม่ไม่ได้มาช่วยกับแม่นะให้ไปช่วยกับเจ้าภาพเลยแต่แม่ทำกับข้าวเลี้ยงทุกวันเลย
อืม
เป็นข้าวต้มบางทีเขาขอข้าวสวยก็มาเอาแม่ทำส่งวัดแล้วเขาก็มาขอบคุณแล้วก็แม่นะไปขอน้ำจากอบตเขาก็ให้หมด
โอ้ช่วยเขา อืม
ให้หมดพระเขาก็ไม่เอาตังค์นะซองอ่ะ
อืม
เขาไม่เอาตังค์เลยเพราะว่าเด็กคนนี้ญาติไม่ค่อยมี
อืม
อืมแม่ก็ว่าบุญกุศลนะเนี่ยมันอาจจะส่งเรามาได้รู้จักกันทั้งหมด เทวดาก็เปิดทาง จริงลูก
สงกรานต์ที่ทำบุญที่ไหน
ทำบุญกระดูกให้แม่
อ่า
ให้ยาย
อืม
แม่ทำบุญที่วัดกลาง
อืมทำบุญตรงนี้
ตรงนี้ลูกแม่ทำบุญ
อืม อืม
ใกล้บ้าน
หนูฝากแม่ทำบุญหน่อย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยหนูฝากแม่ทำบุญนิดนึง
มึงไปทำเองไม่ได้หรอ
ไม่ได้ฝากจะส่งทำบุญ หนูขอบคุณแม่ที่แม่เลี้ยงกับข้าวหนูเยอะมาก
โหมันเยอะเหลือเกินตังค์
ไม่เป็นไรหรอก
แม่ก็ขอให้บุญกุศลที่ที่ทำบุญกับแม่มานะขอให้ได้ร้อยเท่าพันเท่านะลูกนะ ขอให้ร่ำรวยเฮงๆทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนลูก
อือหือ
เป็นที่น่ารักของประชาชนทุกๆคนไปนะบอยนะเออ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่หนูต้องขอบคุณแม่
แต่
แม่เลี้ยงข้าวหนูเยอะมากแล้วแม่ไม่ต้องบอกอาร์ตนะเพราะเดี๋ยวอาร์ตมันไม่ยอมให้เงินแม่นะ
มันมีให้แม่เหรอ
เออเดี๋ยวมันให้เงินแม่อันนี้ส่วนตัวหนูให้ด้วยความเสน่หาแม่แม่ก็แบ่งบางส่วนทำบุญบางส่วนไปทำผม
ใช่แบ่งทำบุญ ทำผมอีก
อืม
สวยแล้วเดี๋ยวแม่จะโฆษณาเพื่อนแม่เยอะมาก เรื่องเรื่องเนี้ย จริงเพื่อนแม่ก็ยังอยู่เยอะ เออยังไม่ตายหมดลูกเออ
แม่ทำบุญเลยไหม
ทำบุญกับมึงอะไรกูเก็บไว้ก่อนดีกว่า
แม่ไม่ทำบุญเลยเหรอ
เออเก็บไว้ก่อนกูไปทำบุญกับพระ
อืม
อ้าวไอ้เหี้ยตังหาย ก้อย
บอกให้เขาไปเก็บ
ก้อยกูยังกูยังไม่ได้ทำทาน
กลัวมันปิว
ไม่ปิวมึงให้แม่ไม่ปิว กระเป๋ามี มี เฮ้ย
เอาเก็บดีๆ เออ
ใส่เป๋าไว้ก่อน
แล้วอย่าลืมแบ่งให้พี่มอนเขาด้วยนะ
แบ่งให้ผัวด้วยคืนนี้ต้องให้พ่อมเข้ามากูก่อนเด้
อืม นะ
แม่จะซื้อผู้ชายก่อน พันห้าเอามา
แม่สามพันห้าอีกคนนั้นเขายังไม่ได้เลย
พันห้าพอ
อ่า
พันห้าพ่อมันก็ไม่เข้าแล้ว
คลิปนี้ออกไปนี่คนตามมาอีกเพียบนะแม่
เออแม่ แม่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะลูกช่วยติดตามกันหน่อยลูกติดตามบอย ไม่ว่าใครทั้งหมดลูกถ้าเขามีเขาเรียกอะไรวะ
ธุรกิจ
มีมีธุรกิจ
มีเพจมีเพจ
มีเพจลูกไอ้เหี้ยนั่นก็ธุรกิจ
มีเพจ
มีเพจลูกก็ขอให้ติดตามนะลูกนะ
อืม อืม
ตามทุกช่องเลยลูก
อืมขอบคุณแม่มากเวลามาบ้านแม่ส่งไปมีความสุขถามว่า เราก็มีแม่แต่เวลามาบ้านแม่ส่ง นึกถึงยายนึกถึงย่าหนูรู้สึกว่าหนูเหมือนกลับบ้านไปหาญาติผู้ใหญ่ไปหาคนที่เรารักเพราะแม่มีความสุขให้กับทุกคน
อืม ใช่ลูก
ขอบคุณแม่มากแล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่แม่ทำกับข้าวอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวครั้งหน้ามาอีกทำอีกเนาะ
เออครั้งหน้ามามึงก็มาเยอะๆคันนี้ พูดเล่นพูดเล่นแม่ไม่เคยซีเรียสมานะขอให้บอกแม่ล่วงหน้าแม่ทำกินทุกคนมาเลยแม่ต้อนรับเปิดบ้านหมดเลย
ไม่ อืม แม่หนูทำรายการกับแม่ยาวเลยดีไหม
ได้เลยลูกทำยาวๆอย่าเอาสั้นๆนะ
อ๋อเหรอ
ทำยาว
แล้วคนเขาจะดูเปล่า
เอ้าเดี๋ยวเราก็ต้องเขาก็ต้องดูแต่เขาไม่ดูก็ไม่เป็นไร
เอาเหรองั้นแม่บอกเลยสปอนเซอร์ให้เข้าเลยชื่อรายการกินข้าวบ้านแม่ส่ง
อ่า ใครจะมีสปอนเซอร์อะไรลูกติดต่อ
เออเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนคิดถูกเข้ามาหลังคิดแพง
บอยได้ อ่าใช่ลูกถ้าไม่มากูแดกกันอยู่สองคน
ดีไหม
ดี
แล้วแม่ส่งทำไหวเหรอ
โอ้ยสบายมากถ้ากูยังไม่ตายนะ
สวยวันสวยคืนหรือใครจะเถียงว่าแม่ส่งไม่สวย
อืม
ไม่มีแม่ส่งสวย
สวย สวยนะลูกแม่ชอบจริงๆ
อือหือ
เออ ชีวิตไม่เคยแต่งตัวแบบนี้
อือหือ
ยี่ห้ออะไรแม่แม่ยี่ห้ออะไร
ไม่เคยจริงๆ
ผมมาที่เขาทำยี่ห้ออะไรพาอะไร
พาพาแค่ พาแคร์เบอร์ซี่ พาแคร์อะไรเอ็มไม่เยี่ยมมึงจะถามทำไมเนี่ยเรื่องอื่นทุกเรื่องมึงก็จะผ่านอยู่แล้วไอ้เหี้ย
คาแคร์เบซี่
พาแคร์เบซี่
เออ
ทรงผมสวยมากเนี่ยเงางามไอ้เหี้ยเรื่องอื่นนะคุยเก่ง
อ่า
ยี่ห้อจำไม่ได้
แต่จะช่วยเขาขายของ
แต่อยากช่วยเอาไก่ของ
เออ
เออช่วยนะลูกนะแม่ใช้อยู่สวยมาก
เออ เออ
ไปดูเอาเองมึงไปหาซื้อเอาตามอะไรบอกเขาเต้กูไม่รู้อะ
โลตัสเออเดอะมอลล์ซีเจ
แหละ
เออท็อปหลายที่เลยจะได้สวยแบบแม่ส่งเหรอตอนนี้สวยเลยเนาะ
ใช่ลูก ใช่เนี่ย ตอนนี้หนักพ่ออุ้มไม่ไหวอะ
<laughs> เออเอาซิจากผม
อ่า
จากผมไม่มีน้ำหนักจนพ่ออุ้มไม่ไหว
ใช่ อุ้มไม่ไหวเพราะมันน้ำหนักเยอะมาก
อือหือความสวยแน่นมากวันนี้
ใช่ชอบจริง
เออไม่จบนะไม่จบคลิปนี้ยาวประมาณแบบปั๊บแปดชั่วโมง
อืม เออ เออสวยสวยแล้วชอบชอบแม่ชอบจริง เอฟ ซี ทุกคนนะถ้าอยากใช้แบบแม่นะซื้อมาให้พ่อให้แม่ให้ปู่ย่าตายายที่หัวงอกๆเหมือนแม่เนี่ยเอาไปใช้สบายมากสวยจริง
อืมไม่จบไม่จบ
เนี่ย เออไปดูเองลูก
อืม
กูเหนื่อยแล้วพอแล้ว
เออ
จริงครับชอบจริง
เอออ่ะบ๊ายบายนะแม่นะ
บ๊ายบายทุกคน
ลาทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีทุกคน
กินข้าวบ้านแม่ส่งอร่อยมากกินข้าวบ้านแม่ส่งอร่อยจริงๆ